เอ่อแฟนนิยายของเขาค่อนข้างเยอะอะไรเงี้ยแล้วก็เอ่อความกดดันต่างๆ แต่ว่าพอพอเราเหมือนพอเราเก็บไอ้พวกนี้มามันก็เลยทำให้เราทุกคนในทีมรู้ตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอยากทำให้เป็นหยดฝนกลิ่นสนิมที่ออกมาดีที่สุดอะไรเงี้ยค่ะ ก็มีเรียนเพิ่มกันบ้างอะไรต่างๆเกี่ยวกับเรื่องของสายงานอาชีพที่เราจะต้องเล่นในเรื่องนี้
เพราะว่าก่อนหน้านี้มันก็เป็นดราม่าว่าสบประมาทเราว่า
เออ
เล่นได้เหรอ
เล่นได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
จริงหรือเปล่า
ไม่ถึงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วรู้สึกยังไง
พี่ฟ้าเอานี่ออกมาเร็ว
อ๋อ ว้ายพี่ฟ้าอย่าเอาออกค่ะ แค่คำถามเฉยๆอ๋อ
ไปช่วยกันบังปืน นี่รู้สึกยังไงบ้าง
เป็นยังไงบ้าง
เคลียร์หน่อยค่ะพี่ฟ้า
หลายๆคนก็สบประมาทเราอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยหนูหนูว่าถ้าหนูผ่านหมูไปได้ไม่มีอะไรยาก
ยากกว่าละ
ใช่เพราะว่าจริง ๆ คือทุกเรื่องมีเสน่ห์แตกต่างกันออกไป แต่ว่าสิ่งที่พอเราได้เริ่มเล่นหลายเรื่องสิ่งที่ยากก็คือจะทำยังไงให้คนพยายามแบบจำตัวตนละครนั้นๆได้อะไรเงี้ยค่ะซึ่งสารวัตรตุลก็จะต้องมี character อีกหนึ่งตัวตนที่เราต้องสร้างขึ้นมาให้คนจำให้ได้อีกก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโจทย์ที่ยากเหมือนกันแต่ว่าจะทำออกมาให้ดีที่สุด
ชาลอตแลเป็นยัง
ชาลอต
ก็พัฒนาตัวเองอยู่อยู่ตลอดค่ะในหลายเรื่องที่เราไม่ถนัดหรือว่าทำได้ไม่ดีพอค่ะ
ไงบ้าง
ก็เรื่องนี้เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่ท้าทายความสามารถ แล้วก็น่าจะเป็นเรื่องที่ทำแบบให้หลาย ๆ คนได้ได้เห็นความพัฒนาที่แบบมากขึ้นในเรื่องของการแสดงด้วย เพราะว่าเหมือนที่บอกว่าทำการบ้านมันหนัก แล้วก็เวิร์กช็อปหนักมากๆจริง ๆ เป็นเรื่องที่ไปกองเราพูดได้เลยว่าเครียด แต่ว่าพอเราจับตัวละครได้ปุ๊บเราโอเคเราเรา flow แล้วก็ถือว่าเป็นข้อดีของการได้เวิร์กช็อปทั้งกับเอ่อผู้กำกับด้วยแล้วก็กับพี่หมออาจารย์หมอด้วยค่ะ
ถ่ายทำไปถึงไหนแล้วคะตอนนี้
หกคิวเองค่ะ
เพิ่งไปหกคิวเองค่ะใช่
รอ อีกเยอะไหมอ่ะ
อีกประมาณยี่สิบกว่าคิว
หมายก็
ซึ่งเราก็ต้องเร่งถ่ายเดือนนี้
เหนื่อย อืม
ในเดือนกันยาให้ให้เสร็จสับอะไรเงี้ยค่ะใช่
มันบั่น
จริงๆเออ
เออมันบั่นทอนจิตใจไหมอะพูดถึง part ดราม่าต่าง
ถ้าดราม่าโอ้
จริงๆก็ไม่นะคะ รู้สึกว่ามันเป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่ที่มันมีความท้าทายเรื่องของคิวบู๊อะไรต่างๆ ด้วยค่ะ ที่อาจจะแบบบางคนอาจจะเห็นเราใน part ของการแสดงแบบเบาๆมาแล้วอันนี้มันก็จะมีเรื่องของสายงานอาชีพที่มันเป็นรูปธรรมมากขึ้น
ๆ อืมอืม
เออ
ก็น่าจะเป็นในสายนั้นเพราะว่าจริงๆใน part นางงามหนูก็ complete แล้วแหละก็รอรุ่นน้องๆเขาแบบว่าสืบกันต่อไปอะไรเงี้ยส่วนเราเองก็สานฝันตัวเองให้ complete ก่อนก็จนกว่าจะได้รางวัลไปสักรางวัลหนึ่ง
เน่ปีนี้ต้องได้นะ
ก็อยากได้มากๆค่ะ จะได้รู้สึก complete ในด้านนี้
และชาลอตล่ะคะ เออ การแสดงเราก็เยอะแล้วนะ
เรื่อยๆค่ะหมายถึงว่าถ้ามีโอกาสเข้ามาก็ยินดีพร้อมรับค่ะ แล้วก็พร้อมพัฒนาไปเรื่อยๆ แบบในใน way ของเราอะไรอย่างเงี้ยก็ถามว่ารีบไหมไม่รีบค่ะ ไม่รีบไปเรื่อยๆดีกว่า
แสดงว่าจำไม่ผิดใช่ไหมคะถ้าคุณไม่จำภาพเรานางงามแล้วจะไปจำภาพจำภาพ
เออ เป็นนักแสดงแล้วเนี่ยเป็นดาราแล้วว่า
ดาราดาราสาว
จำภาพไหนก็ได้ค่ะ ขอแค่จำชาล็อตออสตินก็พอ
ชาล็อตออสติน
เออแต่จะจำได้ไงแต่วันนี้ดูสวยยังจำได้หรือเปล่า
น่าจะเพิ่งไปลงนะมาค่ะ
เอ
วันนี้หมดห้านาทียังนะ
เอาดีๆ เอาดีๆโอ้มูเตลูก่อนงาน
เพิ่งลงมา ต้องมูนิดนึงเพราะว่าของหายหลายเดือนแล้วค่ะ
อิงฟ้าเขาสวยขึ้นไหมคะชมหน่อยไหม
ค่ะก็น้องเขาตัดผมให้เข้ากับ character ก็จะต้อง
เออเป็นไรอ่ะ
จากผมอะ
ก็ look เปลี่ยน look เปลี่ยนปกติเราก็จะเห็นกันแต่ใน part นางงามนี้ก็เหมือนแบบเป็นอีกหนึ่ง part ที่ก็ต้องเปลี่ยนไปตาม character ตัวละคร
เป็นคุณหมอละโอเคนะ
โอเค ขอบคุณนะคะ
โอเค
ขอภาพนิ่ง
Welcome to Star Society.